คุณเอาระเบิดมาทำอะไรตรงนี้
อะไรวะ
ระเบิด
เราลองยืนตรงนี้ดิ
4,000 ซื้ออะไรดี
ยืนตรงกลาง
ตรงไหน
ยังไง
ตรงไหนคือตรงกลางตรงกลางคือตรงไหนอุ้ย
เก็บไว้ก็ดีนะตอนนี้ไม่มีอะไรจะซื้อ
อะไร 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 อะไร
ระเบิดหายไปไหนแล้ว
ระเบิดระเบิด
เกิดขึ้นด้วย
นู่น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 ้
เย
คืออะไรอะเมื่อกี้คุณ
เฮ้ย
ฉันแค่นั่งไปซื้อฉันแค่ลงไปซื้อของแค่5 นาทีเองเกิดอะไรขึ้นวะ
อยู่ในหัวแล้ว
ไว้อะไรแต่คุณโครุ
ทำไงให้เขา
ไปซื้อไม่
ผมอยาก
เรา
ได้
เล่นด้วยอ่ะ
วางของ ตรงไหนที่เราสามารถตกแต่งเขาได้บ้าง
คือน้องเอาไว้ไหนดี
ไว้
นี่เดินเข้าร้าน
นี่ไงนี่ไง เออวางฟัง
ยังไง
เออ
อัปเกรดคุณโครุ
เอ๋หมุนหมุนหมุนอ้าว
อ้าว
เอ้ย
อ่ะเอา วางวาง
เฮ้ยคุณโครูร่างใหม่
นั่นแหละ
นะ
โคตรดี
เอาคุณโครุครับทำไมเงียบจังครับคุณโครุ
ทำไมคุณโครุเงียบจังคะ
ทำไมคุณโครูไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
อันนี้ใครตัวการนะคนนี้เหรอ